วิทยาลัยชุมชนพิจิตร สถาบันอุดมศึกษาสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมของจังหวัดพิจิตร ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการท่องเที่ยวโดยชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนให้สามารถสร้างความภูมิใจในเอกลักษณ์ของท้องถิ่น สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจและสังคม รองรับการเข้าสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ต้องขอบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์การท่องเที่ยวของโลกนั้นมีทิศทางที่จะเจริญเติบโตสูงมากขึ้นสอดคล้องกับสถานการณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วการท่องเที่ยวตามแหล่งชุมชนต่างๆนะครับ จึงได้รับความนิยมและได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น จากการตรวจสอบทรัพยากรการท่องเที่ยวในชุมชนแห่งนี้ก็พบว่าทรัพยากรการท่องเที่ยวมีศักยภาพที่สูงมากนะครับ นักท่องเที่ยวจะสามารถเห็นธรรมชาติที่มีความสวยงาม และการต้อนรับอย่างดียิ่งจากคนในชุมชนนะครับ
จากผลการวิเคราะห์สถานการณ์ชุมชน โดยประชุมเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชน ทำให้เห็นความต้องการและศักยภาพด้านการท่องเที่ยว จึงได้เริ่มที่พื้นที่อำเภอโพทะเล โดยเทศบาลตำบลบางคลาน ที่มีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างดี ทำให้ชุมชนบางคลานและชุมชนหนองแขม พบเส้นทางท่องเที่ยวแหล่งใหม่
การจัดการท่องเที่ยวของตำบลบางคลานได้ดำเนินการตามนโยบายของคณะรัฐบาลในการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยวิถีชุมชน ดังนั้นท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางคลานได้มีการจัดการท่องเที่ยวเชิงชุมชน เพื่อให้ประชาชนในชุมชนของตัวเองมีความรู้สึกภาคภูมิใจทำให้เกิดในเรื่องของการท่องเที่ยว เกิดการเสริมสร้างรายได้ และเราหวังว่าในอนาคตตำบลบางคลานจะเป็น ที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งสำหรับผู้ที่มีรักธรรมชาติ
ปัจจัยสำคัญคือการสร้างทีมผู้นำเที่ยวท้องถิ่นหรือเจ้าบ้านที่ดีให้สามารถจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนของตนเอง อาศัยต้นทุนทางธรรมชาติและวัฒนธรรม
ได้มาสัมผัสชุมชนในครั้งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านหนองแขมนะคะ ที่กำลังจะพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็น ชุมชนท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ มีศักยภาพที่สามารถเชื่อมโยงในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ได้รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวหลักก็คือวัดบางคลานหรือว่าวัดหลวงพ่อเงินนั่นเองนะคะ
ตลาดหน้าวัง ย่านชาละวัน เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ อาหาร และวิสาหกิจชุมชน ให้นำเสนออาหารที่เป็นของดีชุมชน ที่แสดงเอกลักษณ์ของชุมชน ล่องเรือชมบางคลานลุ่มแม่น้ำพิจิตรเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรและสิ่งแวดล้อม พร้อมแนวทางการจัดการขยะและการนำไปใช้ประโยชน์ นมัสการหลวงพ่อเงินเป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม กิจกรรมเน้นให้ผู้นำชุมชนทุกกลุ่มได้พัฒนาศักยภาพการจัดการท่องเที่ยวด้วยหลักการ เอส เอ็ม เอส
ยินดีต้อนรับคณะล่องเรือชมบางคลานนมัสการหลวงพ่อเงิน ขอเชิญมาช็อปชิมชมชิลแม่น้ำพิจิตรบางคลาน โครงการดีๆอย่างนี้เราได้รับการสนับสนุนจากวิทยาลัยชุมชนพิจิตร